คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับทางด้านของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนายณวัฒน์ อิสรไกรศีลและสาวงามจากเวทีกองประกวด MissGrandThailand สองพันยี่สิบห้า ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์หรือว่าอาจารย์หมอธวัชชัยอดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมการเดินทางเข้าพบกับทางด้านของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อยื่นข้อเรียกร้องให้ DSI ตรวจสอบการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโมเพื่อคืนความยุติธรรมอย่างโปร่งใสและขอให้รับเป็นคดีพิเศษเนื่องจากพบข้อพิรุธและเงื่อนงำการเสียชีวิตโดยมีนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับเรื่องและตอบข้อซักถามโดยนายณวัฒน์นะครับกล่าวว่าเนื่องด้วยคดีอุบัติเหตุของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมเป็นที่สนใจจากคนไทยทั้งประเทศด้วยข้อสงสัยที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องกับคำให้การรวมถึงหลักฐานที่ปรากฏและพฤติกรรมของคนที่ปราศจากหลักฐานแล้วอ้างสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุและการให้รายละเอียดเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลารวมถึงสภาพศพและข้อสงสัยข้อพิรุธยังไม่ได้อยู่ในสำนวนรวมถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญหลายคนถูกตัดออกจากการเป็นพยานนอกจากนี้นะครับยังมีสาเหตุที่ต้องสงสัยและมีการตั้งข้อสังเกตอีกมากมายจึงทำให้ผลการสำรวจว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมจากหลายสถาบันที่ได้ทำโพลสำรวจผลไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกการสำรวจนั้นเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางบอสณวัฒน์นะครับกล่าวอีกว่าในสังคมไทยต้องยอมรับว่าการใช้เส้นสายการใช้อำนาจยศถาบารมีของข้าราชการรวมถึงการใช้เงินเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงยังคงมีปรากฏอยู่เป็นระยะซึ่งในกรณีนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนทุกกลุ่มว่าอาจมีสิทธิ์ในการใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือได้วันนี้ตนจึงเดินทางมาพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดี DSI ให้ DSI รับไว้เพื่อสอบสวนอีกครั้งเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้สังคมไทยได้ข้อสรุปที่แท้จริงนอกจากจะเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตแล้วส่วนสำคัญการมายื่นร้องขอในครั้งนี้ก็เพื่อแสดงถึงความเป็นมาตรฐานของการใช้กฎหมายในประเทศไทยรวมถึงความโปร่งใสในวงการตำรวจเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความมั่นใจของประชาชนในปัจจุบันและอนาคต
เป็นไปได้ไหมครับท่านอธิบดี ขอไม่เกินหนึ่งเดือนก่อนที่มันจะสายเกินไปหรือขอก่อนวันที่ยี่สิบเก้าที่จะสืบพยานสุดท้ายได้ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมหลักฐานนะแล้วก็
ได้ไหมครับ
จะประชุมกันให้ก่อนเดือน
ได้ผลนะ
เพื่อให้รู้ว่าเราจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้าง ให้ให้เสร็จในขั้นตอนแรกเนี่ยภายในสอง
อ่ะทุกคนขอบคุณท่านอธิบดียกมือไหว้ อ่ะสื่อมวลชนไหว้ค้างไว้ถ่ายภาพเดี๋ยวให้พูดนะคุณหมอถ่ายภาพเลยนี่เรามากราบเราเป็นเจ้าของภาษีทุกบาททุกสตางค์นะฮะอย่าเจ้ายศเจ้าอย่างอย่าใช้อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ให้ดูรู้สึกเป็นชนต่างชั้น นะครับท่านอยู่ได้เพราะเงินของพวกเราน้องๆทุกคนเนี่ยขายของทุกวันเอาภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อเอาไปบำรุงทุกหน่วยงานเพราะฉะนั้นย่อมมีสิทธิ์จะเรียกร้องมาตรฐานในการใช้กฎหมาย และมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านคนที่พูดลอยลมไปเรื่อยๆเพื่อให้เวลามันผ่านไปจนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงมีใครบ้างที่ร่วมขบวนการอย่าทำให้เราต้องสงสัยและหนักใจถึงขนาดนั้นว่าสังคมไทยเราจะไม่มีวันเปลี่ยนอำนาจเงินอำนาจของยศมันจะยิ่งใหญ่เกินกว่าความยุติธรรม เรื่องแตงโมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคำว่าศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศมันค้ำคอพวกเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตำแหน่งต่อให้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องให้ความสนใจมากกว่านี้
ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มด้วยนะครับว่าทางบอสณวัฒน์เนี่ยได้มีการเปิดรูปภาพของแตงโมครับที่มีลักษณะเหมือนถูกเอามือเนี่ยไพล่หลังให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษดูโดยย้ำว่าเป็นภาพเหมือนแตงโมถูกมัดมือไพล่หลังและแย้มว่ายังมีอีกหลายรูปที่มีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวประมาณ ยี่สิบ ภาพขอให้ ดี เอส ไอ รับไปดูด้วย
ให้ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่คือรูปจริงทั้งหมดทุกอย่าง ตรงนี้ใช่ไหมที่ไพ่หลัง ไม่เป็นไรเอาแค่ไพ่หลังก็พอ คือเวลาที่เราจะทำงานกันนะครับผมพูดตรงๆครับท่านที่ปรึกษา เด็กรุ่นใหม่เก่งมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเชยล้าหลัง ไม่รู้ไม่ได้การจะไปยืนตรงไหนสักอย่างหนึ่งต้องรู้ทุกเรื่อง อันนี้เชิญบันทึกภาพได้เลยครับนี่คือรูปจริงที่ขึ้นมา ต้องขออภัยสำหรับผู้วายชนด้วย เหมือนถูกมัดมือไพล่หลังครับ และยังมีรูปในนี้อีกเยอะที่เราเก็บไว้เป็นความลับ มากมายก่ายกอง ที่เป็นรูปฟกช้ำดำเขียวมีร่องรอยเต็มตัวไปหมดแต่สิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในหลักฐานไหม ผมไม่รู้เพราะฉะนั้นเพียงพอไหมครับท่านอธิบดีว่าเราจะต้องมาคุยหาความจริงแค่เศษเสี้ยวในนี้มีอีกประมาณยี่สิบภาพภาพจริงทุกภาพครับ นะ เขามีหมดแล้วครับมีหมดแล้ว
อาจารย์ปานเทพนะครับแล้วก็ สำนักงานมิสแกรนด์ จังหวัดก็ ร่วมกัน
ขณะที่นายสมบูรณ์ม่วงกล่ำครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าในฐานะผู้แทนของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้เรายินดีที่ท่านเดินทางมาเรายินดีรับทุกเรื่องของพี่น้องประชาชนที่จะช่วยได้ซึ่งเรื่องของท่านก็เป็นส่วนหนึ่งและเรายินดีที่จะดำเนินการซึ่งแม้เรื่องนี้เกิดขึ้นสองปีมาแล้วและกระบวนการกฎหมายได้ไปถึงศาลมีสองจำเลยรับสารภาพส่วนจำเลยอีกสี่รายศาลนัดยี่สิบเก้ามกราคมนี้ซึ่งตามกระบวนการแล้วท่านยังมีสิทธิ์ร้องเพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดินที่ประชาชนร้องได้แต่กระบวนการของ ดี เอส ไอ ที่จะรับเป็นคดีพิเศษนั้นหากเข้าลักษณะเป็นคดีพิเศษจะมีคณะกรรมการคดีพิเศษซึ่งมีนายกรัฐมนตรีหรือว่ารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อพิจารณาว่าเรื่องใดเป็นเรื่องที่ ดี เอส ไอ ควรรับเป็นคดีพิเศษทั้งนี้ยืนยันว่ากระบวนการของ ดี เอส ไอ อยู่ระหว่างการดำเนินการในคดีอาญามันไม่สามารถที่จะทำไปแถลงไปได้นายสมบูรณ์เปิดเผยอีกนะครับว่าสำหรับขั้นตอนการรับคดีมีสามขั้นตอนคือหนึ่งรวบรวมข้อเท็จจริงและเมื่อเห็นว่ามีความเป็นไปได้ก็จะมีการสรุปข้อมูลเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสืบสวน สอง การสืบสวนคดีพนักงานผู้รับผิดชอบจะมีอำนาจเพิ่มขึ้นในการแสวงหารวบรวมพยานหลักฐานเป็นเรื่องสืบสวนโดยต้องมีหลักฐานชัดเจนเพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการรับเป็นคดีพิเศษ สาม การรับเป็นคดีพิเศษจะเป็นหน้าที่ของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่ถ้าองค์ประกอบเข้ากฎหมายก็สามารถรับไว้ดำเนินการเป็นคดีพิเศษได้โดยอำนาจของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ถ้าเป็นคดีที่ไม่เข้าลักษณะคดีพิเศษก็เสนอคณะกรรมการคดีพิเศษได้แต่คดีนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการรวบรวมข้อเท็จจริงเท่านั้นเพราะในคดีอาญานั้นการกล่าวถึงบุคคลใดอาจเป็นการละเมิดสิทธิ์ได้นายสมบูรณ์กล่าวต่อนะครับว่าขอให้มั่นใจว่าทุกคำพูดของท่านจะส่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไม่ตกแม้แต่ประโยคเดียวแต่ในการดำเนินการนั้นอาจเป็นระยะเวลาหกเดือนหรือใดๆก็ตามตนในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรียุติธรรมจะมีส่วนเร่งรัดทำให้เร็วที่สุดรับปากได้เลยว่าจะไม่ล่าช้าจะทำตามขั้นตอนขอให้ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องระยะเวลาหรือภายในหนึ่งเดือนก็สามารถมาทวงถามได้ นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ขอให้ท่านรวบรวมพยานกี่รายก็ตามหรือรูปภาพต่างๆให้เอาเข้ามามอบให้กับพลตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมได้เลยด้านพันตำรวจตรียุทธนากล่าวว่าตนเข้าใจความประสงค์ที่ต้องการให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการทำความจริงให้ปรากฏว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเรื่องราวนั้นๆเรายังไม่ทราบจึงขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานดังนั้นจะทำการใดก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเพราะเรามีสามขั้นตอนคือการตรวจสอบรวบรวมข้อมูลการสืบสวนแสวงหาพยานหลักฐานและการสอบสวนเป็นคดีพิเศษตอนนี้เป็นเพียงแค่ชั้นแรกต้องรวบรวมข้อมูลจนกว่าจะชัดเจนว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอีกทั้งในส่วนของการรื้อฟื้นคดีจะทำได้หรือไม่นั้นต้องนำมาพิจารณาก่อนว่ากฎหมายเปิดช่องให้จำเลยหรือแพะหรือผู้ร้องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอาจจะมีการเบิกความเท็จการนำพยานหลักฐานเท็จเข้ามาหรือไม่อย่างไรและยังมีเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องซึ่งต้องเกิดขึ้นก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาพันตำรวจตรียุทธนากล่าวอีกนะครับว่าต้องมีขั้นตอนว่าจำเลยต้องเสียเปรียบหรือไม่จึงต้องย้ำว่าในชั้นนี้กฎหมายเปิดช่องให้เราทำอะไรได้บ้างแต่ขอให้เข้าใจว่าเจ้าพนักงานจะทำการใดก็ต้องดูกฎหมายว่าเปิดช่องให้ทำหรือไม่ซึ่งจะต้องมีการประชุมก่อนเพื่อดูว่า ดี เอส ไอ สามารถดำเนินการอะไรได้บ้างและจะแจ้งผลความคืบหน้าให้ทราบแน่นอนพันตำรวจตรียุทธนาบอกว่าขอให้ไม่ต้องกังวล ดี เอส ไอ เนี่ยถูกออกแบบมาให้พิจารณาดำเนินคดีกับบุคคลที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วอย่างที่เรียนว่าจะดำเนินการสิ่งใดกฎหมายก็ต้องให้อำนาจถ้ากฎหมายให้อำนาจเราก็ทำเต็มที่แต่ถ้าทำโดยไม่มีอำนาจเราก็จะมีความผิดเสียเองตอนนี้จึงต้องพิจารณาข้อเท็จจริงและประมวลเรื่องทั้งนี้ยินดีดำเนินการให้ความเป็นธรรมในระยะเวลาอันรวดเร็วอาจไม่ถึงปีประมาณ สามถึงหก เดือนก็ได้ทราบความคืบหน้าด้านพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าเบื้องต้นกระบวนการของเราจะเน้นไปที่นิติวิทยาศาสตร์การรวบรวมพยานหลักฐานเพราะเรามีมาตรการพิเศษในการรวบรวมเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงแต่วันนี้คือจุดเริ่มต้นเนื่องจากเราได้ไปสังเกตการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูว่ามีอำนาจในการดำเนินการในส่วนใดได้บ้างด้านอาจารย์ปานเทพครับกล่าวว่าการที่มีมิสแกรนด์จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดคือตัวแทนของผู้หญิงทั่วประเทศเมื่อพวกเขารู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมเมื่อสามปีที่แล้วคนเหล่านี้จึงมาทวงความยุติธรรมแต่ตอนนี้เราห่วงเรื่องเวลากังวลในส่วนของข้อเท็จจริงบางประการเช่นพยานหลักฐานต่างๆจะถูกทำลายไปก่อนหรือไม่แล้วเมื่อใดจะนำไปสู่เลขคดีพิเศษยังไม่นับรวมชี้มูลความผิดหรือไม่แต่หลายท่านในกรมสอบสวนคดีพิเศษในตอนนี้เป็นตำรวจเก่ามาก่อนสิ่งที่เรากังวลคือกระบวนการที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือตำรวจถ้ารับเรื่องไปเฉยๆแล้วไม่กำหนดเวลา และไม่สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้พลังผู้หญิงที่มาในวันนี้คงจะผิดหวังซึ่งก็ไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกกี่ครั้งขอให้ ดี เอส ไอ รับปากว่าจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมาและรวดเร็วซึ่งต่อมาครับทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางมาถึงห้องประชุมและกล่าวให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเรามีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ดูแลเรื่องซับซ้อนในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขโดยคดีนี้นั้นเดิมทีตำรวจเป็นผู้สอบสวนและปัจจุบันคดีอยู่ในชั้นศาลถ้าหากจะมีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาจะต้องมีการใช้พรบการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกและคดีต้องเป็นคดีเด็ดขาดแล้วส่วนหากเป็นคดีระหว่างการพิจารณาของศาลถ้ามีประเด็นสำคัญใดก็อยู่ในอำนาจของอัยการหรือมีการกล่าวหาหรือยืนยันตัวบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนมาก่อนหรือมีการกล่าวหาใหม่ก็จะมีอำนาจสอบสวนได้อย่างไรก็ตามตนขอเรียนว่าคดีนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจอีกทั้งกระบวนการยุติธรรมทั้งอัยการและศาลก็ได้มีการดำเนินการอยู่ซึ่งเท่าที่ตนรับฟังหน้าที่ของ ดี เอส ไอ คือตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือถ้ามีความจำเป็นก็ต้องตั้งเลขสืบสวนคดีพิเศษและเมื่อแสวงหาข้อเท็จจริงพบข้อเท็จจริงมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจึงจะมีการรับเป็นการสอบสวนคดีพิเศษทั้งนี้ในคดีที่มีผู้เสียชีวิตมีอยู่สามหลักประกอบไปด้วยหลักที่หนึ่งหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนขึ้นอยู่กับผู้รวบรวมหลักฐาน สอง หลักการตรวจพิสูจน์ สาม หลักโดยชอบด้วยกฎหมายในการตรวจพิสูจน์เคสแบบนี้ถ้า ดี เอส ไอ จะตรวจสอบก็อยากให้มีผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นบัญชีไว้กับศาลซึ่งจะมีแพทย์นิติเวชบ้างจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบพร้อมย้ำว่าเรื่องนี้ไม่มีใครเสียหน้าเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจและหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมคือต้องทำความจริงให้ปรากฏพันตำรวจเอกทวีเปิดเผยอีกนะครับว่าเรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้อยู่บนพยานหลักฐานซึ่งมีทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยมีพยานผู้เชี่ยวชาญด้วยซึ่งเราก็ต้องพึ่งตรงส่วนนี้อย่างไรก็ตามภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้จะรับเรื่องนี้ไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่หลักการคือต้องทำให้รวดเร็วจึงขอให้ ดี เอส ไอ ได้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อออกเลขสืบสวนและเมื่อมีเลขแล้วก็จะทำให้เราสามารถประสานงานได้มากขึ้นทั้งนี้กรณีการรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือเพื่อสอบสวนใหม่นั้นถ้ามีคนกระทำความผิดใหม่อันนี้สอบสวนได้แต่ต้องมีการกล่าวหาพร้อมยืนยันว่าหลักการสอบสวนอยู่ที่พยานหลักฐานเจ้าพนักงานต้องมีความกล้าหาญไม่มีอคติหากพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครก็ทำตามพยานหลักฐาน